บุบีบี
กล่องนี้มันมาจากไหนเนี่ย
มาจากญี่ปุ่น
โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวของจิ๋วจากญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งที่ไทยก็มีขายนะคะแต่ไปซื้อที่ญี่ปุ่น
<laughs> เอามาทำไมจากญี่ปุ่นล่ะคะเนี่ย
ก็ที่ไทยพ่อบอกว่ามันแพงมันไม่คุ้มก็เลยไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ
อันนี้ซื้อจากที่ไหนที่
ที่โยโดบาชิ
โยโดบาชิเลยใช่ไหมอ๋อเฟอร์เลือกมาเองเลย
ความจริงมีอันอยากได้มากกว่าแต่ว่ามัน1,000 เยน
อ๋อ
300 กว่าบาท
อันนี้เท่าไหร่คะ
360 เยนที่ไทยขาย360 บาท
โอ้
<laughs>
ก็น่ายกมาอยู่นะ น้องเฟิร์นเอาเส้นไหนมาคะ
นี่ เป็นเซตพวงกุญแจ
ไหนลองดู ชัด
พวงกุญแจแบบเป็นผ้าเป็นเรียนแบบผ้าค่ะ เป็น แบบ เรียกว่าอะไรนะไหมพรม
ไหมพรม
ในแบบนี้แต่ตัวที่คุณอยากได้ที่สุดคือตัวเป็ดน้อย
อ้าวเหรอแล้วในกล่องนี้มันจะมีให้เราไหม
กล่อง มันจะบี้บี้ตุ๋ยๆสักหน่อย <laughs> นี่ตอนมามันมาแบบนี้ตอนเปิดกันบอกดู
อ่ะ
<gasps> มันมาแบบนี้เลย นี่แล้วก็ มันเป็น RE-MENT นะคะของจิ๋วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย ก็เจาะเข้าไปข้างหลัง ก็ดึง ได้อันที่อยากได้
โอ้นี่ตั้งแต่เอามายังไม่ได้แกะเลยใช่ไหม
ดวงดี ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ
เอามาลุ้นแกะออกคลิปกันเลยทีเดียว
ลุ้นอยากคือ
ว้าว
ไม่มีหนมให้อ่ะ
มีไหมคะ
ปกติของจิ๋วมันต้องมีหนมให้สิ
มันถูกหรือเปล่ามันเลยไม่มีขนมให้
อาจจะ
หรือไม่ก็
แต่ว่าไปซื้อของจิ๋วมาอีกอันนึงนะคะเป็นโดเรมอนอันนั้นเฟิร์นใช้ เฟิร์นซื้อมาแล้วเฟิร์นไม่ได้รีวิวค่ะแกะก่อน
โอ้
ได้หมากฝรั่งนะแต่นี่ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยน่ารัก
อันนี้310 เยนมีแต่ของจิ๋วมาให้เรา
ใช่
โอ้แต่เป็นชุดไหมพรมเขาเรียกชุดอะไรคะ
ถัก knitting ปะคะ
ต้องถามแม่ติ๋มครับผู้เชี่ยวชาญ
บักคะ มีเป็นเหมือนถักไหมพรมค่ะเป็นรูปเป็ดน้อยถักแบบนี้
มีเข็มสองอัน
ใช่เป็นที่ถัก
เขาเรียกเข็มไหมเขาเรียกที่ถักเหรอคะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วไอ้ก้อนๆนั่นคืออะไรคะ
แล้วก็อันนี้เขาก็จะห้อยมาเ
โอ้ก้อนไหมพรม
ป็นก้อนไหมพรมที่เป็นรูปแมวใส่มงกุฎ
เป็นรูปแมว
ใช่แมวใส่มงกุฎนี่เห็นไหมมันมีหู
แมวตรงไหนคะ ไหนล่ะจับมาใกล้ๆ
มีเอ้ยหมี
หมีหรือแมว หรือเป็นหมาเอาให้แน่
แมวหรือหมีนี่แหละ
ไหนลอง ถือมาอย่างนี้จับอย่างนี้สิคะ
นี่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่มงกุฎ
โอ้ อ๋อมงกุฎนี้ดูออกเป็นมงกุฎค่ะแต่เป็นแมวหรือหมานี่ดูไม่ออกกันเลยทีเดียว
หรือหมี
<laughs> หรือตุ๊กแก
แล้วเนื้อมันก็จะแข็งแข็งไม่ใช่ผ้านะ
เอ้ยสิ
แล้วก็ห้อยได้น่ารัก
อ๋อ
ได้อันที่อยากได้ด้วย
ถือมา ถอยไปนี่ค่ะ ถอยไปไกลไหมคะ อันนี้นิ่งผู้ชมจะได้ดูผู้ชมเริ่มเวียนหัวแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโต
สะกดจิตจงลาบจงลาบจงลาบ
จับนิ่งๆ ไหนดูสิครับโอ้สวยงาม
มันจะมีเป็นแบบโค้งนิดๆด้วย เห็นไหมคะเป็นเว้าแบบปึ๊บ
อ๋อนี่เขาตั้งใจเหรอคะ
เขาตั้งใจค่ะ
อ๋อคิดว่าเราใส่กล่องบุบมาเลยเวลาโค้ง
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม แล้วเราไปทำอะไรได้คะ
เอาไปห้อยกระเป๋า
โอ้ น่ารัก
แต่ปกติของจิ๋วมันจะมาเป็นเซตแต่อันนี้ได้เป็นของจิ๋วห้อยกระเป๋า แต่ก็น่ารักดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe ให้เฟิร์นกันเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมรอดูคลิปใหม่นะคะว่าเฟิร์นจะรีวิวอะไรอีกนะคะบ๊ายบาย น่ารักตกลงมันเป็นแมวหรือหมาหรือหมีใส่มงกุฎ
ไหนขอดูหน่อยสิ
มันเป็นแมว
นะมีเสียงสนั่นว่ามันคือแมว
ไม่กล้าเอาไปห้อยกระเป๋ามันกลัวดำ สวย บาย